สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมลุงเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เออ จะมาพูดถึงโรมาเนียกับ เออมอลโดวานะฮะ ที่เขาเมื่อวานเขาบอกว่ารวมกันแล้ว อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอานี่ก่อน นี่ ปกติ ปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เออ แบบนี้ แต่ตอนนี้ เมื่อวาน มันกลายเป็นอะไรรู้ไหมครับ มันกลายเป็นแบบนี้ มอลโดวากับโรมาเนียมารวมตัวกันแล้ว ผมมีคลิปมายืนยันด้วย เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันเลย เฮ้ยไปได้อีกติ๊กเตี้ย มา เอาก่อน นี่ อาร์ ไอ พี มอลโดวา มอสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ความจริงจะปรากฏขึ้น เป็นไง ผมไม่ได้โกหก เป็นไง